สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยนะคะ ของชาวราศีพิจิกหรือคณาพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ หรือว่าถ้าใครทราบลัคนาเกิดก็สามารถดูได้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทาง เพราะว่าการทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก ขอให้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้น ก็จะดูแบบละเอียดเลยตั้งแต่ที่ผ่านมา แล้วก็ความรักระหว่างคุณและคนรักตั้งแต่ต้นปีกลางปีแล้วก็ปลายปีนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าตัวตนของคุณและคนรักเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ เอาใจเก่ง แล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะ ในบางครั้งใครพูดอะไรก็หลงเชื่อนะคะ แล้วก็ไว้ใจคนง่าย ส่วนคนรักของคุณตัวตนเขาว่าเป็นคนธาตุไฟนะคะ ใจร้อน หุนหันพลันแล่น แล้วก็เอาแต่ใจตัวเอง ไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของคุณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เป็นคุณมากกว่าที่เอาอกเอาใจเขาฝ่ายเดียวนะคะ บางครั้งคุณก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขานะ โดยที่เขาไม่เข้าใจคุณหรือว่าไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ หรือไม่ก็อาจจะไม่พยายามทำอะไรเพื่อคุณเลยนะคะ บางครั้งคุณก็เหนื่อยใจนะ ที่ผ่านมาความรักของคุณค่อนข้างมีความทุกข์อยู่นะคะ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ บางคนอาจจะมีคนรักอยู่ห่างไกลไปไปมามาหรือไม่ก็รักๆเลิกๆนะคะ มีเรื่องน้อยใจกันบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่คุณก็คนรัก มีเรื่องหนักอกหนักใจ ในบางครั้งมีการหันหลังให้กันด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม สำหรับสิ่งที่ผ่านมาความรักของคุณก็ไม่ถึงกับแย่ แต่ก็ไม่ถึงกับดีนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่อันเนี้ยมาดูซิว่าในช่วงต้นปีของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ต้นปีของคุณมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะมีการตัดสินใจหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่นะคะ ที่ต้องพูดคุยเจรจาตกลงกันนะคะ ต้องมีการสื่อสารกัน เพราะว่าสองดาบขึ้น จะต้องมีเรื่องพูดคุยกัน หรือในช่วงต้นปีอาจจะมีเรื่องอะไรกังวลใจอยู่นะคะมีความกังวลใจน้อยใจ คิดเล็กคิดน้อย เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องนะคะ มีความกังวลใจก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ขัดแย้ง ที่ยังตกลงกันไม่ได้หรือว่ายังไม่สามารถเคลียร์กันได้นะคะ แต่มองภาพไพ่ยังไงก็ได้มีการตกลงหรือว่าพูดคุยกันนะคะ ยังมีโอกาสที่ดีนะ เพราะว่า จะมีการสื่อสารพูดคุยนะคะ แล้วก็ตกลงปรงใจกัน แล้วก็ค่อนข้างมีความสุขมีความสมหวังนะในช่วงต้นปีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น บางคนจะได้โชคได้ลาภกับคนรัก หรือไม่ก็ จะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักด้วยนะคะ คนรักของคุณจะรักคุณมากขึ้น ต่างคนต่างก็จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ก็จะมีโอกาสสมหวังกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่อนข้างเด่นชัดนะคะ แล้วก็คน ราศีเมถุน แล้วก็ราศีมีนนะคะ ที่ค่อนข้างเด่นนะ เพราะว่าบางคนอาจจะคบหาดูใจ กับคนราศีมีน เมถุน แล้วก็คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ช่วงต้นปีแฮปปี้มีความสุข ความรักของคุณจะมีความสดใส มีความอุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาที่มีความขัดแย้งกันก็จะสามารถตกลงได้นะคะ แล้วก็ มีความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่นลงตัวนะคะ ถือว่า ในช่วงต้นปีอยู่ดีมีความสุข แฮปปี้มีความสุขตามๆกันไปเลยนะคะ ความรักของคุณเพียบพร้อมบริบูรณ์นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอย่างแท้จริง แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องตัดความกังวลใจนะคะ เพราะว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ เป็นความกังวลใจของคุณเองมากกว่านะ ในบางครั้งคุณคิดเองเออเองก็เจ็บเองนะคะ แต่เนี้ยไปดูซิว่าช่วงกลางปีเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าต้นปีถือว่าแฮปปี้มีความสุขนะคะ สุขสมหวัง ส่วนกลางปีของคุณมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังถือว่าดีอยู่นะ ยังมีการเอาใจใส่ หรือไม่ก็มีความห่วงใย มีความรู้สึกที่ดีให้กันนะคะ แต่มองว่าคุณและคนรักก็เริ่มนิ่งๆใส่กันนะ ต่างคนต่างอาจจะนิ่งๆนะคะ ความรักไม่ค่อยสดใสหรือว่าหวานแหววเหมือนกับต้นปีนะคะ ต่างคนต่างอาจจะดูนิ่งๆใส่กัน หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาอะไรที่เริ่มไม่ไว้ใจกันในช่วงกลางปีนะคะ มีความเป็นไปได้ว่า คุณมีเรื่องอะไรทุกอกทุกใจ หรือว่ามีเรื่องอะไรขุ่นข้องหมองใจเกิดขึ้นในช่วงกลางปี เพราะว่ามีไพ่ไฮพินเทสนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างอาจจะ นิ่งๆเฉยเมยใส่กันน่ะ ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ แต่ยังไงบอกได้เลยว่าถ้ามีปัญหาอะไร ก็ยังกลับมาคืนดีกันนะ มีการรีเทิร์นนะคะ เพราะว่าได้หกถ้วยนะคะ โดยที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเจรจาหรือไม่ก็ช่วยเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ให้การช่วยเหลือ หรือไม่ก็ช่วยเคลียร์ปัญหาให้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรก็ตาม จะสามารถกลับมา เริ่มต้นกันดีเหมือนเดิมหรือไม่ก็กลับมาคืนดีกันนะคะ ในช่วงกลางปีอาจจะมีปัญหาเรื่องไม่ไว้ใจกันหึงหวงหวาดระแวงหรือว่ามีอะไรที่คุณน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะคะ โดยที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ช่วยพูดคุยหรือว่าสนับสนุนนะคะ ยังถือว่าพอใช้ได้นะในช่วงกลางปีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ หรือคุณและคนรักอาจจะ มีปัญหายุ่งๆเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะก็เลยไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่นะคะ แต่ยังไงก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ในช่วงกลางปีนะคะ แต่นี้ไปดูซิปลายปีเป็นอย่างไรบ้างมองว่าปลายปีน่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณและคนรัก มีเรื่องอึดอัดใจอัดอั้นตันใจ หรือไม่ก็มีอะไรต้องเก็บกดนะคะ มีความอดทนอดกลั้น มีปัญหาอะไรที่อึดอัด แต่ก็ต้องใช้สตินะคะพยายามใช้สติให้มากๆนะในช่วงปลายปีนะคะ สติมาปัญญาเกิดนะคะ เพราะว่าลักษณะ คุณและคนรักอาจจะไม่ได้ติดต่อกันหรือไม่ก็อาจจะบล็อกกันไปนะคะถ้าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่ามีปัญหาอะไรลักษณะเหมือนกับว่า มืดแปดด้านน่ะ มีการบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อนะคะไม่พูดไม่คุยแล้วก็หันหลังให้กันนะคะ บางคนอาจจะเคยวางแผนหรือว่ามีเป้าหมายร่วมกันเอาไว้ แต่ในช่วงปลายปีอาจจะไม่แฮปปี้เท่าไหร่นะคะ มีเรื่องอึดอัดใจความรักไม่ก้าวหน้า แล้วก็เหมือนกับว่าย่ำอยู่กับที่นะ ในทางที่ดีก็ควรที่จะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา ช่วยเคลียร์ปัญหาด้วยก็เป็นการดีนะคะเพราะว่ามีไพ่พระขึ้นเหมือนกับว่าช่วงกลางปีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาช่วยเคลียร์ปัญหานะคะปลายปีก็มีความเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาช่วยนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณและคนรัก เคลียร์กันไม่ได้นะคะ ต่างคนต่างก็ปิดกั้นกันก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าความทุกข์ใจเกิดจากกลางปีแล้วนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่ามีเรื่องไม่ไว้ใจกันในช่วงกลางปีอ่ะมีปัญหาทุกอกทุกใจเกิดขึ้นนะคะ แต่ ไปปลายปีอ่ะ ไม่สามารถที่จะ เจรจากันได้นะ ต่างคนก็เลยต่างหันหลังให้กันนะคะ เป้าหมายที่วางไว้ก็เลยไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ต้นปีอะแฮปปี้มีความสุข กลางปีก็ยังถือว่าพอใช้ได้ ถึงแม้ว่าจะดูนิ่งๆใส่กันนะคะ แต่ปลายปีมองว่าอาจจะมีปัญหาหนักๆเข้ามานะคะ รอบด้านเลยนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าไพ่สรุปจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นไหม ยังไงก็ให้ระวังเอาด้วยนะคะ วางแผนเอาไว้ล่วงหน้านะ ถ้ารู้ว่าจะมีปัญหานะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าไพ่สรุปสักสามใบซิ จะสามารถเคลียร์กันได้ไหม จะมีโอกาสที่ดี ซึ่งกันและกันไหมนะคะ แต่ยังไงถ้าใครมีปัญหาอะไรอ่ะแม่หมอแนะนำว่าให้พยายามพากันเข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือไม่ก็ทำบุญเยอะๆนะคะ เพราะว่าบุญกุศลน่ะจะช่วยหนุนนำให้ชีวิตความรักหรือว่าครอบครัวกลับมาราบรื่นเหมือนเดิมนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าไพ่สรุปจะมีโอกาสดีๆ จะสามารถเจรจาต่อรองหรือไม่ก็พูดคุยกันได้หรือไม่ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในปีนี้นะคะ ได้เดวิลนะคะ ไพ่สรุปได้เดวิล แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ ได้เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย แล้วก็ได้เด็กถือถ้วยนะคะ ลักษณะมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีอ่ะ มีความเป็นไปได้นะในหลายคน มีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามานะคะ มีรักแทรกรักซ้อนเข้ามา แล้วก็มีตัวเลือกเข้ามานะคะ ถ้าไม่ทางคุณก็คนรักนะ เพราะว่าเกี่ยวกับความรักอาจจะสลับกันได้นะ ในบางครั้งอาจจะเป็นเจ้าชะตาเองนะคะ ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือมีคนหลายคนเข้ามา ค่อนข้างมีเสน่ห์ดูดีอ่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าสวยหล่อเลือกได้ แต่กลายเป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนรักในปัจจุบันนะคะ เพราะว่า The Lovers เกิดขึ้น ได้ Devil เกิดขึ้นน่ะ แล้วก็ช่วงต้นปีอ่ะ The Lovers ขึ้นน่ะ ในหลายคนความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาที่จะมีมือที่สามเข้ามา มีรักที่เป็นทางเลือกนะคะ มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น แล้วก็มีตัวเลือกเยอะนะ ให้ระวังด้วยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่ามีการบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อ หรือว่ามีเรื่องหนักอกหนักใจ มีปัญหาอะไรที่ต่างคนต่างอาจจะอึดอัดใจ ก็เป็นเพราะว่าไพ่สรุปของคุณมีบุคคลที่สามเข้ามานั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนรักก็เลยดูนิ่งๆเงียบๆไปนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างไม่สนใจกันเท่าไหร่นะคะ ความรักอาจจะดูจืดจางลงอ่ะในช่วงปลายปีนะคะ แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ เพราะว่ายังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตาม แต่ขอให้คุณและคนรักพยายามที่จะหนักแน่นซึ่งกันและกันนะคะ พยายามที่จะหนักแน่น พยายามที่จะไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ที่สำคัญพยายามที่จะซื่อสัตย์ ซึ่งกันและกันให้มากๆนะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์จะต้องซื่อสัตย์มั่นคง ซื่อตรงต่อกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันได้นะ ต่อให้ได้ภาพไพ่ไม่ดีก็ตามนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจต่อไปให้สู้ๆนะคะ ยังถือว่าคุณยังมีโอกาสที่ดี แต่เพียงแค่ว่าอยู่ที่คุณและคนรักมากกว่าในการตัดสินใจนะคะ แต่นี้มาดูซิสำหรับคนโสดนะ คนโสดที่ยังไม่เจอใครนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่จะมีโอกาสที่จะเจอคู่แท้ถูกใจ ที่ใช่เข้ามาไหม ในหลายคนชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะ รอคอยมานานนะ บางคนนี่โสดข้ามปีข้ามชาติเลยนะคะ ก็ไม่เจอคู่แท้รักแท้สักที มีเข้ามาก็ไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ ดูซิว่าในปีนี้จะมีโอกาสสมหวังกับเขาไหม จะเจอคนที่ใช่ถูกใจเข้ามาเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนะคะ ได้ อัศวินถือถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า พระราชินีถือไม้เท้านะคะ มีเข้ามานะ ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แต่อันเนี้ยให้ดูให้ดีๆด้วยนะ มองว่าเขาจะมาสร้างปัญหาให้คุณนะคะ เพราะว่าห้าไม้เท้าอ่ะ เหมือนกับว่ามีเข้ามาแต่มาสร้างปัญหาให้นะคะ หรืออาจจะ ไม่ค่อย ถูกใจคุณเท่าไหร่ก็ได้ ลักษณะ เหมือนกับว่าเข้ามาก็ยังไม่ค่อยถูกใจนะคะ แต่ยังไงก็มีเข้ามาแน่นอน คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็ดูให้ดีๆนะคะ มองว่ามีเข้ามาแต่คุณเองมากกว่าที่ไม่ถูกใจ ลักษณะเหมือนกับว่าในหลายคนนะค่อนข้างเลือกมากนะ มองว่าคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างคัดสรรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือไม่ก็ชีวิตคู่นะคะ ในบางครั้งคุณก็คิดแล้วคิดอีกนะ ถึงแม้ว่าจะมีเข้ามาก็ตามนะคะ ถ้าไม่ถูกใจคุณก็ไม่เอาเลยนะคะ มองว่าคุณมองคนที่มีความมั่นคงให้กับคุณมากกว่า มีเงินมีทองมากกว่านะคะ คุณถึงจะเอานะ เหมือนกับว่าคุณจะเลือกคนที่มีความมั่นคงให้กับคุณมากกว่า ถ้าไม่มีความมั่นคงให้กับคุณหรือว่าไม่มีความชัดเจนคุณก็ไม่ที่ไม่เลือกนะคะ คุณยอมที่จะอยู่เป็นโสดมากกว่านะ เพราะว่าถ้าคุณรักใครแล้วคุณรักจริงนะคะ ไม่กิ้งกอกอย่างแน่นอนนะ แต่บอกได้เลยว่าปีนี้มีเข้ามาอย่างแน่นอน และคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ยังไงขอให้คุณตัดสินใจดีๆนะสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าเสียงแหบเสียงแห้งบ้างก็ขออภัยนะ ยังไงแม่หมอก็พยายามเต็มที่นะคะ ในการทำนายนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังตลอดทั้งปีเลยนะคะ แฮปปี้มีความสุขนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ